ปาล์มไปเปรี้ยวพาไปเปรี้ยวโรงแรมสไตล์ loft เปิดใหม่ย่านลาดพร้าว 122 หรือซอยมหาดไทย โรงแรมมีชื่อว่า Loft122Hotel แล้วตรงล็อบบี้โรงแรมก็จะมี figure ตัวใหญ่คอยต้อนรับเราอยู่ โรงแรมนี้เขามีลิฟต์แก้วด้วยนะ แล้วไฮไลท์ก็คือแต่ละชั้นแต่ละห้องจะมีตู้โชว์ figure ที่ไม่ซ้ำกันเลย เราก็เข้าพักวนไปให้ครบทุกห้องไปเลย ปาล์มเลือกพักห้อง A405 ในห้องก็ยังมีตู้โชว์ figure อีกอะคือเขาแบบจัดเต็มจริงๆในการโชว์ figure ของเขา
นี่ คือดีอ่ะ มันเป็นแบบไฟ ใครมาพักที่นี่ผู้หญิงคือเลิศค่ะ แต่งหน้าไปเลิศๆ
รอบๆโรงแรมมีร้านนั่งชิลและร้านอาหารเด็ดๆเยอะมาก สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยนะ